วันนี้มาดู พริกนะคะปลูกที่ฟินแลนด์ดูพี่น้องปีนี้ไม่ค่อย อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพริกก็ไม่ค่อย สุกเนาะพี่น้อง อันที่สุกก็เก็บไปนิดไปตำน้ำพริกนะคะพี่น้องดูพริกกระเรียง พริกกระเรียงก็ เก็บไปแล้วเนาะ อร่อยอยู่ ไม่ค่อยอันนั้นนะไม่ค่อยออก อากาศหนาวมากปีนี้ หมดฤดูแล้ว กำลังออกมาเยอะหมดละฤดูอ่ะกำลัง ดูพี่น้อง ปีหน้าเอาใหม่ เสียดายมากเลย ดู ปีหน้าก็จะปลูกพริกนี้อีกเนาะดูอันแดงๆก็เก็บไป ทำกับข้าวแล้วเนาะ ไม่ค่อยดก เสียดายมากเลย